เอ่อสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Joker Game ที วี นะครับผม วันนี้ก็ผมก็อยู่กับคุณบาสเหมือนเดิมนะครับ
มึงมึงต้องมึงต้องบอกว่าอยู่กับมึงเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอครับ
เอ้า ก็อยู่กับกูกับมึงไง
อ๋อครับผมเออทำไมมันแหลกๆเนี่ยฮะ
มันแล้วแต่เน็ตคนเปิดมั้งครับ
กำอ๋อ
ก็จาก part ที่แล้วก็วิ่งทาง part เลยครับ ก็ ผมก็ไปลุยเหมืองกันมาแล้วก็ได้ของมาเยอะแยะเลย
ก็ไม่ได้แคสนานนะฮะ ก็เลยให้คุณฟิลเขาพูด
เนี่ยครับมีดาบพืชแล้ว ผมไปตีตูดผึ้งแล้วก็ต้นไม้เรืองแสงมาได้นี้มาด้วย
โย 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 ตีตูด ตีตูดมึงนะครับ
ไปหาเรื่อง
คุณจะ พี วี พี กับผมเหรอครับเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค้างค้าง
มาลุยเหมืองต่อแล้ว
มา พี วี พี สักตั้งหรือเปล่าน้อง
จาก part ที่แล้วก็วิ่งทั้งคลิปเลยนะครับ
พี วี พี สักตั้งหรือเปล่าน้อง
วันนี้ก็ อ้าว มา
อ้าวอ้าวอ้าวบวกครับเอ้ยเอ้ยโกงโกงโกง
มา จบครับ
จบครับเลิกแคสจบคลิป
เฮ้ยอย่าเพิ่ง มา นี้เรามาทำอะไรกันดีครับ
ไม่นอนที่บ้านนะมึงจะได้เกิดที่บ้านฟิว
ทำอะไรกันดีเอ่ย
มาตีมึงอะมาตีมึงอะมาตีมึงมาตีมึงมาตีมาตี
เฮ้ยไปลุยเหมือง ไปไปไปเหมืองอยู่ทางนี้
รู้สึกว่าคุณจะลุยเหมือนกันทุกคลิปเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวคนดูเขาเบื่อทำอย่างอื่นบ้างดิ
อ๋อ คลิปที่แล้ววิ่งหาเหมืองไม่ใช่เหรอครับ
กำ โอเคเดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนถึงเหมืองเลยแล้วกันนะครับ
เอ้ยเอ้ย แก๊งโอ้ย
โอเคครับเราก็คัดมากันเรียบร้อยแล้ว
เจอเหมืองแล้วครับ
ก็ part นี้ก็ กระตุกหน่อยนึงนะ เออฟิลกูว่าถ่ายแค่ part เดียวเหอะกระตุกว่ะ
เออเออค่อยๆถ่าย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเบิ้ลเลย
เฮ้ยเนี่ยบาส มีกล่องของขวัญด้วย
กูได้แล้วไง
พอเปิดแล้ว เนี่ยพอเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปไกลกูก่อน เนี่ยพอเปิดแล้วแม่งจะได้พวกนี้ไว้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกูจัดการก่อน
อ๋อ อันเนี้ยนะ
ไอ้โจร
<laughs>
โจรนี้อ่ะ
กูได้แล้วนี่ไงสีเขียวอ่ะเนี่ย แป๊บนึง
ไอ้โจร
เปิดโค้กกินก่อน
ต้องกล้าต้องซ่า
เสียงเข้าไมค์ป่าวะตอนเปิดโค้ก
เข้าดังต๊อกเลย อืม
ไป
กูได้ไอ้ที่ยิงเวทตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ใช่ป่าวะ
ไปกันเถอะครับ
ไม่ใช่นี่วะ
โอ้เหมืองดักควาย
ไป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  นะ
จบเลิก
เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ดักควายเว้ย
เอ้ยเอ้ยฟิลฟิลฟิลมึงยืนอยู่ตรงนี้ดินี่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  มายืนอยู่ตรงนี้ดิเดี๋ยวทำอะไรให้ดู
ไม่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  เดี๋ยวกูจัดการในนี่ก่อน
ไม่อะ
เอ้ยมา เฮียตามมาเพียบเลย
เย็ดเย็ดเย็ดดูครับโอ้มันไม่แอบเล่นอยู่คนเดียวอ่ะมันก็เลยเทพอ่ะ
เอามึงไม่มีหรือไง ก็เนี่ย
ชุดมึงอ่ะ
วิธีผสมในนี่นะครับ ก็ โดยพึ่งยี่สิบอันแล้วก็
โอ้
ไอเนี่ยไอดอกไม้เรืองแสงสิบห้าอันมั้ง
ฟิว
ก็ได้ดาบแล้วอะไร
มันมืดอ่ะมันเลิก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 แคสแล้วแม่งน่ากลัวจุงเบยอ่ะ
เงินปรับเช้าปะล่ะ
ผมไม่เกรียนนะครับผมไม่เคยเกรียน เห็นกูเกรียนขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ๋อครับเชื่อครับ เออ
จริงอ่ะ ปรับเช้าแล้วเว้ยแต่มันไม่มืดเอ้ยมันไม่เช้า
เฮ้ยมาดิลงมา
โอเคครับคุณเฟียวขอเก็บขยะมึงก็เดินไปด้วยมึงก็
ไม่ใช่ดักควายเว้ย
ปักไปด้วยอุ๊ชะงัก
ฝักอะไรไม่มีไฟวะ มีแต่แท่งอาเบะ
มึงก็คราฟไฟดิ
เฮ้ยเฮ้ยหีบเฮ้ยกูเปิดจังวะ
ขอ
ออกเปิดแล้วมีแต่ไอ้นี่เว้ย ดาวกระจาย
นี่แหละครับคนโลภ
ไม่ได้เก็บ มีดาวกระจายกูไม่ได้เก็บ มึงไม่มูไม่มีหมวกเหรอ ไม่หาหมวกไฟมาใส่อ่ะ
อยากได้รองเท้าเจ็ตไฟมากกว่าเจ็ตเด้ เออแล้วเมื่อไหร่พี่เอกเขาจะแคสไอ้นั่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยหีบ
มันไม่ได้ง่ายได้ง่ายเลย
เนี่ยมึงเจอมึงก็เปิดก่อนอ่ะกูเลิกแคสเลยแม่ง
อันนี้มันเคยเปิดแล้ว หรือเปล่าวะลองดูดิ
ตอนเลส
เออเอ้ยมีมีดดินเลยกูไม่ได้เก็บไว้ เอ้ยกูไม่ได้เก็บ เอาดิ
ตอนเลสเปิดตอนเลสเปื่อย เฮ้ยมันกรอกน้ำได้ด้วยนี่หว่า
อ่ะ
กรอกน้ำได้
อืมพลามโคตรเยอะเดี๋ยวจัดการให้
มันกรอกน้ำได้นะเว้ยเพียงไม่กรอกวะมันเพิ่มเลือดด้วยนะเว้ย
เหรอ
เออ
ช่างเถอะ
เนี่ยมึงไม่ปักไฟอ่ะ
ไม่มีไฟ
มึงก็ขาบดิ อ่าวันนี้เอากี่นาทีเดีย
สามสิบไหม
เฮ้ยอย่าโชว์รวยอย่างนั้นดิฟิว มึงก็รู้เราสองคนเทพขนาดไหน
โตรวย
แต่คนอื่นเขาก็อิจฉากันหมดหรอก
มึงคอยปักไฟดีกว่าเดี๋ยวกูคอยตีพวกนี้ให้เอง
ไม่เอามึงอะคอยปักไฟเดี๋ยวกูบูเอง ถึงกูไม่มีชุดกูก็บูได้นี่ไง
เดี๋ยวมึงก็ตายมึงไม่มีชุด
เนี่ยมึงดูถูกกูอะ
เออน่า เพื่อความอยู่รอดกูแนะนำ
เห็นแก่ตัว
เฮ้ยมาลงลงลงมาเร็ว
ลงมาอะไรเราขุดอยู่
แหละ
คนวิ่งคนวิ่งนำอ่ะต้องจุดไฟไป
ทุบดิใครแม่งปิดวะ
ไก่ไก่ที่ไหนมาเอ้ยตลกเหรอ
มาอีกแล้ววะ เฮ้ยพึ่ง
พึ่งพึ่งพึ่งอะไรเอ่ย
เฮ้ยหีบหีบทอง
หนูขอเธอครับ
เฮ้ยข้างในแม่งมีไอ้นี่ด้วยที่โดดสองต่อเอามาเก็บดิ กูมีแล้วไงกูเลยไม่เก็บ
ก็มึงมึงใช้สูตรเสกไม่ใช่เหรอ
เตะคุยเลย
<laughs> ช่วยกูด้วย
กูก็ออกจากถ้ำนี้แหละ
แงะ
เร็วดิลงมาเนี่ยในเนี้ยมีอันนึง
แงะ
ไม่มียังไม่ได้เก็บอะไรเลย
แงะ
เก็บให้หมดเลย
แงะ
แงะแรกหนาวะ
แงะ
ใครเอื้อกอะไรวะ
แงะ
แงะทุกอย่างเลยเนาะ
ไม่ปักไฟวะมันมืดนั่นเนี่ยน่ากลัว
กูบูไง
เนี่ยเห็นกี่ตัวฟิวโอ้
เอือก
ท่านผู้ชมจงจำไว้นะครับ คนที่ชื่อฟิวทั้ง ทุกคนในโลกเห็นแก่ตัว
มึงอะไรเห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัวยังไงวะ
ถุยตอนมัธยมอ่ะ
อะไรมึงล้วงตังกูไม่ใช่เหรอ
พอกูแกล้งมึงหน่อยเฮ้ย
ตอนกูไปยกนมอ่ะ
อย่าไปเล่นกับไอ้ฟิลแม่งด้วยโอ้โห
เอ๋ตอนกูยกนมอ่ะมึงหยิบตังจากกระเป๋ากูไปดื้อๆเลยไม่ใช่เหรอ
เสื่อมเสีย โอ้โหแต่กูก็ไม่ได้เอาไปเมื่อคืน
แงะ ที่มึงบอกบาสเอาตังคืนมาบาสเอาตังคืนมาแล้วมึงก็หยิบไปเลยอ่ะ
หรือไม่คืนแล้วไม่รู้อะ จำไม่ได้ อ๋อตอนนั้นก็มึงติดกูแล้วมึงไม่ยื้อไม่คืนนะ
ไม่ได้ติด มึงขโมยตังกูไปอ่ะแล้วมึงก็หาว่ากูติดมึง
ไม่ติดหาอะไร เออ
จบครับเลิกแคส
โอ้โหสี่พันกว่าเมตร
<laughs>
เอ้ยสามพันเจ็ด
จบคลิปตอนไหนดีสองทุ่มสิบเนาะ
เออนะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้จบก็จบแล้วงั้น
สรุปนี่มันรายการใครกันแน่วะเนี่ย
เออนะกูจับเวลาให้
กี่นาทีแล้วเนี่ย
หนึ่งนาทีแล้ว
ถุย
เพิ่งจับ เลิกครับ ใจจัด
เลิก เลิก เลิกแคสแล้ว
จบแล้ว
จบคลิปครับ เราเล่น
โอ้ โคตรไกลอะ
เออมึงรู้ศัพท์เอ้ยมึงรู้ศัพท์ตอนปิดรายการเรายังเนี่ยกูสาคิดมาตั้งนาน
อะไรอะ
เฮ้ยอย่าลืม เอส เอส กันด้วยนะเนี่ย
เอสย่อมาจากอะไรครับ
Subscribe and share
ไลท์เหรอครับ
ช่างมันครับไลค์ไม่ไม่จำเป็นครับ
เออไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวหาว่าเรา อีเอ็ม
เอ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง
พี
วิว วี
กำลังไปแล้วนึง ก็
Save your life ครับ
ของของพืชนี่ก็ มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ก็เก็บตูดผึ้งแล้วก็ ไอ้ต้นไม้เรืองแสงที่มันแวบๆตามถ้ำดีๆ
อ๋อมึงไปตุ๋ยตูดผึ้งมา ผึ้งมันก็เลยยกตูดให้
มันก็ฆ่าฆ่าไง เอ่อตูดผึ้งก็ อะไร สติงเกอร์อะไรเนี่ย
แหมมึงไปมึงไปเยิบตูดผึ้งไม่ใช่เหรอ
หวี
แง่ งานอดิเรกมึงไม่ใช่เหรอตอนประถมอะ ตอนนั้นน่ะ จำไม่ได้เหรอ
อะไร
อะไรวะ ลืม
อะไรบาส
ไม่รู้ว่าลืมว่าจะพูดอะไรวะ
เอ้ยผิดทาง
เย็ดเย็ดเย็ดเป็นเกมที่มีศิลปะมาก หันหลังขุดยังได้ครับ
เออ เอ้ยกำลังไป มันแปดเมตร
กูตายแล้ว
ยังยัง เมื่อกี้เจอต้นไม้พืชฆ่าตาย
โอ้กากว่ะฟิว
เอ้ยต้นไม้พืชมีสองชนิดเว้ยชนิดสีเขียวเป็น เขียวอือแหละมันเป็นชนิดกาก
เขียวเหมือนขี้เลยนะ
แล้วก็เขียวเขียวผสมแดงจะอึด ตีแรง
สีเขียวเหมือนขี้อะนะ เฮ้ย ขี้นี่มันสีน้ำตาลนี่หว่า
อะไรมึง ถุย
จำทำไมเล่นแต่มุกเฟลๆวะในช่วงนี้
แป๊บหนึ่งใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว
โอ้ มึงก็ไกลถึงตลอดอะ
เราพันสองเมตรเอง
จะตายเนี่ยเหลือเลือดประมาณยี่สิบเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยถึงถ้ำแล้ว กำลังลงไปแป๊บหนึ่ง
ไม่ ไม่จะตายแล้ว โน โน ไม่
โอ้มึงต้องไม่ตาย
วิ่ง วิ่ง เอวิ่งดิ เอวิ่ง เอวิ่งดิ เอวิ่ง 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 ไม่ มันตามมาแล้ว ไม่ เออ จะตายแล้วจะตายจะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตาย
ฟิว จะตายแล้ว
โอ้
ฟิว จะตายแล้ว ไม่
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ฟ
อย่าเพิ่งตาย
ิว อ่า อ่า อู้เหลือยี่สิบ เหลือยี่สิบ อ่า ดกเลือด ดกเลือด อ่า
เออกระดกไปก่อน
อ่า เลือดหมดแล้ว อุ้ย ตาย กูตายแน่เลย อุ้ย พึ่ง พึ่ง
เฮ้ยจะถึงแล้วสามร้อยเมตร
พึ่ง พึ่ง อย่า อย่า แดกกูเลย กูไม่อร่อยหรอก
ไหนไหนไหน
อ่า เหลือสิบ เหลือสิบ
เฮ้ย
อย่า
มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ อย่าแดกกู อย่าแดกก
โอ้ต้นูไม้พืชจะแดกกูไม่ลอยกูไม่ลอย
กูไม่อร่อยหรอก
โอ้ แหละตายตายตาย
กูก็จะตาย เวรเรื่องมึงแล้ว
กูจะตาย
No feel no เร็วกูเลือดเต็มแล้วเร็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 ว
กูไม่เต็มครับ เปลี่ยนใจกูบ้าง ดูต่อไอ้เหี้ยแม่งงอกมาอีกแม่งงอกเพิ่มมาอีกต้นนะจะสู้ได้ไงวะ
เร็ว เร็ว มึงเดินผ่านมาเลย จะตายแล้ว
ผ่านอะไรผ่านกูเอ้ยลองแป๊บนึง
กูจะตายแล้ว
อย่าขึ้นมานะเว้ย
ไม่ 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 ไม่
โอ้
No อย่าแดกกูเลยอย่าอย่าแดกกูขอแดกโค้กก่อน
มันจะแดกกูแล้ว
วิ่งต่อ
ไอ้ปากแดงๆอ่ะแม่งอึด
ไม่ ไม่ นี่ยิงกูโดกเลือดปะเนี่ย
เฮ้ยอยาอยากูไม่ลอยอยา แหละเย่ช้าเว้ย
อย่า
มากูมาหามึงแล้ว
ตายไม่
โอ้
ไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่วิ่งวิ่งวิ่งดิวิ่งวิ่งกำลังวิ่งอยู่
เป็นล้านเลยเฮ้ย
เร็ว มันช่วยกูด้วยไม่ยังอยากตาย
ช่วยกูด้วยบาส
<laughs> ไม่มึงเนี่ยต้องช่วยกูมันดักแดกกูอยู่
มึงอะไรช่วยกู
ตกลง ใครให้ใครช่วยกันแน่วะ เฮ้ยตูดตูดกูตูดกู
เออ รอ
เขามีแต่ช้างช้างเป็นสัตว์กินเนื้อ กินเลือดใช่ปะของกูเจอพืชเป็นสัตว์กินเลือด
ทั้งเลือดทั้งเนื้อ มันเป็นพืชเว้ย
อืม
มันเลยไม่แดกพืช แล้วมันก็ไม่แดกหมูด้วย
กูหาทางกูหาทางออกจากที่นี่อยู่
โอ้ตายแล้วเอ้ยเลือดละสิบ
โอ้ยตูดตูดกูโอ้
เลือดมันเหลือหนึ่งเอง แบะ
เอ๊ตอนแรกอะที่กูบอกว่ากูวิ่งอยู่อะกูหลอกมึง เงียบ
กูก็ยืนอยู่นี้เองเว้ยมึงยืนอยู่นิ่งเลย แหละ
อันนี้ของแท้
ตายแล้ว เฮ้ยมึงเห็นหัวใจแล้วไหม
ไหน
H E A R T นะฮะ อาร์ตน่ะ
เพื่อชีวิต
เอาเอาตูดตูด
มึงยิงมัน มึงยิงเออ
แหละ
จบเลิก
เลิก
จบ ก็อย่าลืมเอส
มึงรีบอ่ะ
เอสใต้คลิปด้วยนะครับผมก็ไปแล้วครับ บายขี้ตายแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
บายครับ อย่าลืม เอส เอส นะครับ ไปแล้วครับ บาย
ครับครับสวัสดีครับ